สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ จะเทิร์นจะซื้อจะขายจัดได้ครับ วันนี้นำเสนอในส่วนของ BMW นะครับ เป็น E สี่สิบหก นะครับ สามสองสาม ไอ นะครับ เป็นตัวท็อปสุดปี สองพันหนึ่ง นะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สอง นะครับ ตัวนี้เครื่องหัวฉีดนะครับ หก สูบ เครื่อง สองพันสาม นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันหนึ่ง นะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยหนึ่งในร้อยนะครับ คันนี้จัดได้ต้องจัดนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลองเช็คชมดูรถตรวจสอบทดลองขับนะครับ อยู่บ้านใกล้ได้เปรียบเลยครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ทรงหรูดูดี วี ไอ พี นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย สวยหรูครับ ออปชั่นจัดเต็ม ใครกำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ สำหรับชอบ บี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ กว้างขวางเลยครับ ใช้ง่ายอึดถึกทนอะไหล่ดูแลไม่ยากไม่แพงครับ เข้าไปศึกษาได้ตามขับตามแฟนเพจนะครับ ตัวนี้สภาพดีงามนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส พวงมาลัย Multifunction นะครับ ตัวนี้มีเบาะเป็นแบบ Memory Set นะครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถสวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เช็คมาทุกระบบนะครับ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ดูแลมาให้สมบูรณ์แล้ว เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง จัดทรงลงล้อมางามๆนะครับ สวยสมบูรณ์ ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอว่าโกหกหมกเม็ดนะครับ ยินดีซื้อคืนแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยครับ ชมเช็คนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาและชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเก็บทำเองครับ จบเรียบร้อยในคันเดียวเลยครับ ซื้อแล้วใช้งานได้เลยครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดนะครับ คันนี้จะส่งให้ท่านได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายถึงบ้านแน่นอนนะครับ ใครไม่สะดวกเดินทางนะครับ รอเช็ครถตรวจสอบสภาพที่หน้าบ้านได้เลยครับ พาเพื่อนพาช่างไปเลยครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับปี สองพันหนึ่ง นะครับ เครื่อง สองพันสาม ภายในกว้างขวางสวยหรูนั่งสบาย ลองชมเช็คดูได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบและเข้าใจนะครับ รถมีสองมีให้เลือกให้ชมเยอะครับ สำหรับคันนี้ก็มาในค่าย บี เอ็ม นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจมันสำคัญครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังจัดได้ครับ พนักพิงก็ปรับไฟฟ้าครับ ทรงหรูดูดี นี่นะครับ นำมาฝากลองชมลองเช็คดูได้ครับ รูปมีเยอะนะครับ ถ้าใครสนใจจริงพร้อมจบโทรวิดีโอคอลก็ได้นะครับ หรือขอรูปเพิ่มดูชัดๆเต็มๆตาก็ได้ครับ สำหรับผมชี้เป้านำเสนอคร่าวๆในเบื้องต้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่พอจะเอื้ออำนวยและสนับสนุน ก็สามารถจะส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ก็ลองชมดูก่อนนะครับ ว่าชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ เครื่องเสียง Pioneer ครับ ลองไปดูรถตรวจสอบสภาพ ท่านรับรองเลยว่า โดนแน่นอนนะครับ คันนี้ใครถูกใจโทรเจรจาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าจะถูกใจนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ คันนี้เป็นมือสองนะครับ แต่เป็นสภาพที่ดูแลมาอย่างดีนะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจโทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพก็จะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ สภาพหนึ่งในร้อยสวยๆแบบนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกครับ สวยหรูดูดี เครื่องเดิมครับ สองพันสาม นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ เครื่องเบนซินนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ พุทธมณฑลสายสอง ถ้าชอบโทรได้เลยครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดนะครับ และถ้าใครฟังถึงตอนนี้นะครับ ขอกดเลขหนึ่งให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ จะพยายามหารถสวยๆนำมาฝากต่อไปครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ รูปมีอีกเยอะเลยครับ ลองดูได้เลยครับ ขอบคุณครับ